สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจะมาคุยกันเรื่องมารยาทของคนไทย การปฏิบัติตัว การอยู่ร่วมกันในสังคมไทย เราปฏิบัติตัวกันอย่างไรบ้าง คือหน่วยการเรียนรู้วันนี้คือหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับหนูน้อยน่ารัก หนูน้อยน่ารักปฏิบัติตัวอย่างไร อันดับหนึ่งคือการไหว้ การไหว้ เวลาเราไหว้ เท้าชิดกัน พนมมือ ก้มหัวลง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต่อไปมารยาทอันดับสองคือมารยาทในการพูดและการฟัง การพูดที่ดีคือพูดเสียงด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะและมีหางเสียง มีครับ มีค่ะทุกครั้ง และการฟังที่ดีคือ ฟังผู้ใหญ่พูด ถ้าเด็กๆสงสัยหรืออยากจะถาม เด็กๆก็ควรขออนุญาตแล้วค่อยพูด ต่อไปมารยาทอันดับที่ 3 คือ มารยาทในการเดิน ในการที่นักเรียนจะเดิน นักเรียนต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องมีสัมมาคารวะ เดินก้มหัว แล้วค่อยเดินผ่านผู้ใหญ่ ถ้าเดินผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว ถึงค่อยเดินตามปกติได้ ต่อไปมารยาทอันดับที่ 4 คือมารยาทในการรับประทานอาหาร เด็กๆไม่ควรพูดคุยเวลารับประทานอาหาร เพราะจะทำให้อาหารติดคอ เด็กๆควรมีมารยาทในการรับประทานอาหารที่ไม่มูมมาม ไม่หก ทานให้เรียบร้อย ต่อไปอันดับที่ 5 มารยาทในที่สาธารณะ ในที่สาธารณะหมายถึงว่าคือข้างนอกบ้าน อย่างเช่นที่โรงเรียน ไปข้างนอกกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆไม่ควรดื้อและไม่ซน เวลาผู้ใหญ่พูดอะไรเด็กๆก็ควรฟัง และสุดท้ายนี้ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำตัวให้เป็นหนูน้อยน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ทุกคน เป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่ซนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พบใครใครเราทักทายสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี พบใครใครเราทักทายสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี